สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆ ห้า ประตูสุดฮิตซันรูฟมาฝาก หนึ่ง คันนะครับ คันนี้ Mazda สาม นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างหน้าเดิมหลังเดิม สีเดิมบางสวยงามครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ เช็คและดูแลมาทุกระบบแล้วครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ใช้งานแล้ว สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับ Mazda สาม ห้า ประตู ตัวนี้สภาพสวยๆครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คมาเรียบร้อยใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์เป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถมือสองนะครับ ใช้งาน สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมนะครับ เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างภาษีไม่ขาดครับ ใช้งานได้เลยครับ สีสันเงางามครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ เป็นซันรูฟนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน กุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้ Airbag แปด ใบครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ ภายในสวยๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก Airbag เอ บี เอส ดิสเบรก สี่ล้อครับ แล้วก็มีซันรูฟ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับสำหรับระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มี Airbag แปด ใบนะครับ รถสวยสภาพนี้เลยนะครับ เบาะหนังเดิมดำนะครับ ใช้งานได้ครับ ดูแลมาอย่างดีนะครับ เจ้าของสองท่าน ดูแลมาดีมากครับ และก็เก็บงานมาทุกระบบแล้วนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารถูกต้องนะครับ อยู่ใกล้ไปดูรถ อยู่ไกลนะครับ โทรเจรจานะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันสมาชิกได้รถแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆทรงแบบนี้ ใครที่ตามหานะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ออโต้ตัวท็อปปี สองพันห้า Airbag แปด ใบ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อครับ ความปลอดภัยขั้นสูงเลยครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบ ห้า ประตู Mazda เป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ใน Mazda สาม ขับ ตามแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ สำหรับผมชี้เป้านำเสนอการันตีการจัดส่งและการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกบ้านไกลนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ ไลน์ได้โทรได้นะครับ วิดีโอคอลก็ได้ครับ แล้วก็จัดส่งให้ท่านได้ครับ รับประกันว่าท่านได้รถแน่นอนนะครับ อย่าลืมแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายตามรถตามงานได้นะครับ สภาพดีพร้อมใช้เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ ดูแลและคัดและเช็คมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ